ใบปอ รัตติยา คว้า เอ๋ มิรา เป็นนางเอก เอ็มวี บ่น่าเสียเวลา ดราม่าน้ำตาท่วมจอ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้งานแน่นเลยละจ้า สำหรับ เอ๋ มิรา ชลวิรัลวานิช ล่าสุดก็ได้ร่วมแสดง เอ็มวี อย่างเพลง บ่น่าเสียเวลา ของใบปอ รัตติยา อีกหนึ่งศิลปินอีสานเจ้าของฉายาราชินีรถแห่ก็ได้ถูกปล่อยออกมาแล้ว โดยเพลง บ่น่าเสียเวลา เป็นผลงานแนวตัดพ้อที่สื่อสารความรู้สึกของผู้หญิงที่ถูกมองว่าเป็นของตาย และรู้สึกว่าตัวเธอไม่ควรมาเสียเวลากับคนที่ทำให้รู้สึกเสียใจ ซึ่งเพลงนี้เป็นฝีมือการแต่งของ เนม สาเกตเจ้าของเพลง ผู้เฒ่าเว้าพื้น สำหรับพาร์ท เอ็มวี เพลง บ่น่าเสียเวลา ก็มีเรื่องราวสื่อถึงการก้าวออกจากความเจ็บปวดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานร้านเสริมสวยที่ถูกคนรักนอกใจ ซึ่งได้ เอ๋ มิรามาถ่ายทอดบทของตัวละครดังกล่าว เพียงแค่ หก วันหลังจากปล่อย เอ็ม วี ออกมาล่าสุดตัว เอ็ม วี ก็มียอดวิวมากกว่า ห้าแสน ครั้งไปแล้ว นับยอดวิวถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม